เฮกันทั่วหน้ารับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แค่มีบัตรประจำตัวประชาชน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มีแนวทางใหม่ได้เฮ รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันทุกคนนะคะ ก่อนรับชมข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะคะ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ สำนักข่าวคมชัดลึกนะคะ ก็ได้มีการรายงานนะคะ ว่าวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสาม นะคะ นายสุชาติธาดาดำรงเวชนะคะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ กล่าวถึงการเยียวยาของประชาชนนะคะ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ที่เหมาะสมแล้วก็รวดเร็วนะคะ ก็คือคนที่มีบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยนะคะ ควรได้เงินชดเชยเท่ากันทุกคนนะคะ เนื่องจากหนึ่งเลยนะคะ รัฐบาลไทยใช้เงินจำนวนมากถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะคะ คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตของชาตินะคะ เพื่อแก้วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเป็นเงินกู้ถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท ประชาชนไทยทุกคนนะคะ จะร่วมกันเป็นหนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งจะต้องเก็บภาษีในอนาคตมาใช้คืนด้วยนะคะ สองเลยนะคะ รัฐบาลมีเป้าหมายกู้เงินเพื่อมาชดเชยเยียวยาประชาชนอีก หกแสนล้านบาทนะคะ แล้วก็เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจอีก สี่แสนล้านบาทนะคะ สามนะคะ วิธีการแก้ไขของรัฐบาลนะคะ มีเงื่อนไขยุ่งยากมากๆเลยนะคะ ชดเชยประชาชนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ และไม่เท่ากัน อย่างเช่นการให้ประชาชนที่ค้าขายทำงานเองนะคะ แล้วก็แรงงานที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม คนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ มีประชาชนลงทะเบียนกว่า ยี่สิบแปด ล้านคนเลยนะคะ เดิมทีนะคะ รัฐบาลจะให้แค่ เก้า ล้านคนนะคะ แต่หลังๆมานี้รัฐบาลได้เพิ่มได้เพิ่มผู้มีสิทธิ์เป็น สิบสี่ ล้านคนแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็น สิบหก ล้านคนอีกนะคะ เนื่องจากเงื่อนไขมากนะคะ จึงเกิดความล่าช้าไม่ทันการนะคะ ในขณะที่ประชาชนก็ไม่มีรายได้ที่จะกินใน เอ่อ ที่จะใช้สอยในชีวิตประจำวันนะคะ สี่นะคะ ก็คือชดเชยแรงงานในระบบประกันสังคมที่มีความยุ่งยากแล้วก็ล่าช้าแล้วก็ไม่เท่าเทียมกันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นนะคะของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ ถ้าหากใครอยากอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็อ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์คมชัดลึกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้นะคะ มีการโอนเงินนะคะ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นะคะ ทางกระทรวงการคลังแจ้งเข้ามาอีกรอบแล้วนะคะ ว่าจะมีการโอนเงินปกตินะคะ พรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม นะคะ ใครสถานะสีเขียวนะคะ ก็รอลุ้นได้เลยนะคะ พี่บุ๋มก็วันนี้ก็คงคิดว่าจะไม่นอนนะคะ เพราะว่าจะลุ้นว่าเงิน หนึ่งหมื่น เนี่ยมันจะเข้าบัญชีไหมนะคะ เพราะว่าอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์เสร็จแล้วก็สีเขียวนะคะ ก็อยู่ในสถานะสีเขียวมาตั้งแต่วันที่สี่แล้วนะคะใครอยู่สถานะสีเขียวมาตั้งแต่วันที่สี่แล้วก็ผ่านการทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็คอมเมนต์มาให้ กำลังใจเพื่อนๆ แล้วก็กำลังใจแม่บุ๋มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ